พี่อุ๋งอิ๋ง ใช่ค่ะวันนี้เจอได้ของเล่นนะ ใส่ผมซื้อจากเกาหลีค่ะลองเฉยๆอีกตัวหนึ่งดีกว่ากันแดดสติ ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันมาหรือยังสรุป บอกข้างหลังนั่งสบายที่ซื้อจากไอ้นี่ไง อะไรวะโฮมโปรไง แพงไหมคะ จำราคาไม่ได้หลายวันนานเท่าไหร่นะ
800 กว่าบาทป่ะ มันลดราคาไง1,000 กว่าบาทแต่ว่ามันลดราคา
ตอนนั้นมันถูกมากเลยนะ
800 กว่าบาทไงโฮมโปรเขาขายตอนนั้น
คือมีฟูกให้นอนพี่จุ๋มไม่นอนพี่จุ๋มใช้นอนเบาะนั้นอันเดียว
เออมันนอนสบายมากเลยวันนี้
ชอบเหมือนขดตัวพอดีหรืออะไรก็ไม่รู้
มันพอดีขานะเรางอตัวเข้าไปมันพอดีเหมือนมันพอดีกับตัวนะนวล
มันรับตัวเหรอ
ฮะ
เขาบอกว่าใช่นั่งสบายพี่แชนที่บ้านก็ใช้700กว่าบาท
ไม่เวลานอนใช่ป่ะมันนอนมันเป็นรูปทรงอย่างนี้เรานอนใช่ไหมเพราะพี่ชอบนอนอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะพอดีเออนอนขดตัวเหมือนเด็กน้อยที่นอนอยู่ในท้องน่ะ
นอนขดตัว
นั่นแหละ
มันก็จะรับเราใช่ปะ
มันก็จะพอดีกับตัวเราทรงตัวเราใช่ไหม แต่ถ้าคนชอบนอนแบบขาตรงใช่ป่ะ
ก็จะไม่ชอบ
เออก็จะไม่ชอบเพราะว่าขามันจะเกยไปอย่างเงี้ย แต่พี่น่ะขดตัวกำลังดี มีเด็กน้อยเนาะเอาสองอันไปวางอย่างเงี้ย
เนาะ
ก็จะนอน
เป็นวงกลม
เป็นวงกลม
นี่ค่ะทุกคน นี่ หัวเธอเก็บของ
บุษยา มาเอาของไป ฉันจะเอา cushion ดีเซ่เธอเฟี้ยง บุษยา แล้วให้ cushion ทุกคนแต่ให้ cushion แก้มบุ๋มชิ้นเดียวแล้วเก็บตัวอย่างไปหมดเลยค่ะทุกคนคะ บุษยาเป็นคนไม่ดีนะคะทุกคน ทำท่าโมโห
เหลือแต่ว่านี่นะ
พี่จุ๋มโมโหจัด
เพราะเขานึกว่าคุณบุ๋มมีหรือเปล่า
คือจะให้ฉันอันเดียวใจมันร้ายเกินส่งมาให้ก็ส่งมาให้ชิ้นเดียวมันเป็นอะไรเบอร์2มันเป็นอะไร กำลังส่งไป6ไม่ได้ด้วย ใช่ไหม คือไม่ให้ใครเลยบุษยา cushion ยักษ์แกโดนแน่ฉันจะไปเฟี้ยงไว้กลางถนนหมู่บ้านและรปภ.ด่า ไปรอรับหน้าหมู่บ้านได้เลย พี่เมย์ให้เก็บ คุณกำลังว่าเจ้านายของคุณเหรอบุษยาทุกคนคะแคปเป็นพยานค่ะ บุษยาที่แปลว่ากินได้เรื่อยๆชื่อเขา
ชื่อเขาเหรอ
คดีพลิกโยนความผิดเจ้านาย จริงคิวรีบแคปแล้วไปบอกคุณเมย์เลยเราดูดคลิปตอนนี้เลย แล้วบอกไปทุกคนถ้าดีเซ่มาเมื่อไหร่ให้พูดด้วยนะว่าบุษยาโยนความผิดให้เจ้านาย ให้คุณเมย์ได้ยังไงบุษยา ใครร้ายที่สุดในเรื่องนี้คะบุษยา ทำตัวมีพิรุธ สั่งงานก็เยอะ ให้ยืนจนขาแข็ง บันทึกหน้าบุษยาเลยฉันจุบหนึ่งตลับเธอไม่จะไม่ให้พี่บุ๋มเลย วิ คือมันร้ายเกินเนาะบุษยาคิวถ้าที่หลังบุษยาขออะไรอย่าให้เขานะ ไม่ต้องให้ คือไม่ได้ใช้แล้วถ้าคุณเมย์บอกว่าทำไมช่วงนี้ไม่ได้ใช้ cushion เลยไม่ได้ใช้แบบอะไรเลยก็บอกว่าบุษยาไม่ให้ค่ะ ขอโทษจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไม่ให้อภัย คือมัน รับบทนางยอม <laughs> คือไม่ให้อภัยบุษยาต้องโดนอันเนี้ยมันต้องโดนสังคมประนาม
แมวขึ้นไปอยู่บนหลังคา คุณบุ๋ม
โอ้โห
มันว่างเขาบอกมันว่างนะ
มันขึ้นไปทำอะไร แล้วไปอยู่บนจั่วด้วย
มันว่างเกินไปไปอยู่ในจั่วข้างบนนู่น
โหดเกิน
เอาแค่คอออกมา
ทุกคนว่าบุษยาควรได้รับผลในการกระทำของบุษยาไหมคะ คือ ส่งแล้วครับรอรับได้เลย ชอบแกล้งอะตลก เป็นตัวนางรับจบ มีกฎหมายการเลี้ยงหมาแมวแล้วนะจะต้องอะไรนะต้องฝังไมโครชิปมั้งสักอย่าง
เนาะ
ลดมีเถอะ
เพื่ออะไรนะ
เขาคงแบบเพื่อแบบไม่ให้แบบปล่อยหมาแมวเรี่ยราดหรอหรืออะไรไม่รู้อ่ะหนูก็ยังไม่ได้ฟังเลย เขาเริ่มเมื่อไหร่หนูก็พร้อมนะหนูก็พร้อมฝังไมโครชิปเปอร์ ไม่มีปัญหา มีกฎหมายเกี่ยวกับการเลี้ยงก็ดีเหมือนกัน เนาะ
อืม
ปัญหามันแบบ
การลดปัญหาแบบ แพร่นี่ป่ะ ขยายพันธุ์ปะ
ไม่รู้อะยอมเป็นทาสในเรือนเบี้ยว่ะบุษยาบอก
หรือการคนเอาไปทิ้งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าถ้าใครไปทิ้งก็โดนจับนี่ป่ะ
ต้อง search เลยพี่จุ๋ม
ฝังอะไรนะ
กฎหมายใช่ใช้ปีหน้าจะได้ลดปัญหา
กฎหมาใช่ไหม
เลี้ยงหมาแมว
กฎเลี้ยงหมาแมว
ดี
กฎหมาย
พร้อมสนับสนุนนะคะ
หมาย
แต่หนูไม่ได้ฝังไมโครชิปนะของหนูอะ <laughs> ก็ไปฝังไม่ใช่ปัญหา แต่รบกวนคุณหมอมาฝังให้เลยได้ไหมคะมันไม่ยากนี่ มีเขามีจำกัดการเลี้ยงด้วยดูจากพื้นที่อ๋อถ้าทิ้งจะตามเจ้าของได้
เออ จดทะเบียนหมาแมวพื้นที่กทม
ไล่ดึงเลี้ยงได้กี่ตัวคะ
ควบคุมการเลี้ยงดูสุนัขและแมวกำหนดกทมเป็นเขตห้ามเลี้ยงสุนัขและแมวเกินจำนวนที่กำหนด
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวซื้อที่ข้างๆเพิ่ม ไม่ตามพื้นที่ปะ
คอนโดอาคาร ชุดหรือห้องเช่า อ๋ออันนี้ตามพื้นที่อันเนี้ย
100ตารางวา 6 ตัว
เดี๋ยวนะขอข่าวอมรินทร์เหรอ
100ตารางวา6ตัวไร่หนึ่งกี่ตารางวา
ว่าคอนโดเลี้ยงแมวไม่ได้ กี่ตัว
ไร่หนึ่งเลี้ยงได้กี่ตัว
เนี่ยเอาไหม
400ตารางวา ใครกดออด
ก็มาของ
24 ตัว
กฎหมาย ในการเลี้ยงสุนัขและแมว
หนูว่าต้องดูขนาด บุษยาเขามารับของเธอละ